หากคุณสงสัยต้องการคำตอบเกี่ยวกับประเด็นร้อนในสังคม ไหนมันยังไง จะมาไขข้อสงสัยให้กับคุณเอง
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับชลัญดา ภาณุพินทุจากคณะรัฐศาสตร์กับ Premiere Episode นะคะ วันนี้ก็อยากนำเสนอเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวคนกรุงเทพอย่างประเด็นเกี่ยวกับน้ำมากๆเลย เชื่อค่ะว่ามีไม่น้อยเลยที่กำลังเป็นกังวลว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพไหม แล้วมันจะรุนแรงแบบปี ห้าสี่ หรือเปล่า รวมถึงภาครัฐมีแนวทางรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรนะคะ และเพราะพวกเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมหรือใกล้แม่น้ำ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคนที่อยู่ในชุมชนใกล้แม่น้ำโดยตรงกันเลยค่ะ
แต่ไม่น่ามีปัญหาดูแล้วไม่น่ามีปัญหา
ไม่กังวลค่ะ ชาวปากคลองตลาดไม่กังวล เพราะว่าเจ้าของตลาดเขาทำดี หน่วยงานรัฐยังไม่เห็นมีใครเข้ามาเลยดิ
เห็นรถที่ว่าเออที่จะดูแลน้ำท่วมรถเขียวๆนะเขาก็มาจอดจอดอยู่นะ
ปกติอ่าถ้าปีห้าสี่เขตทางเขตจะมาพาพวกกระสอบทรงกระสอบทรายมาวางไว้ละให้ให้ประชาชนเนี่ยเลือกว่าเอาไปกั้นไว้ตรงไหน แต่ปีนี้ไม่มีอะไรเลยครับ
ใช่ทำตัวปกติ เราก็จะพยายามเดินดูน้ำเจ้าพระยาอยู่
ก็น่าจะช่วยตัวเองมากกว่าครับผม รัฐน่าจะช่วยไม่ค่อยได้ช่วงนี้
จากบทสัมภาษณ์ของคุณมงคลหลักเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันวิกฤตน้ำกรมทรัพยากรน้ำ สามารถสรุปได้ว่า จากสถานการณ์ปัจจุบันมีความเป็นไปได้ว่ามีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมในบริเวณริมตลิ่ง แต่ความรุนแรงของสถานการณ์การท่วมไม่เท่าปี ห้าสี่ อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาไม่นานในการบริหารจัดการน้ำ เนื่องจากมีการเตรียมการรับมือร่วมกันในหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่อย่างไรก็ตามยังต้องติดตามและเฝ้าระวังถึงสถานการณ์น้ำจากหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยใกล้ชิดอย่างต่อเนื่อง และจากการติดตามข่าวถึงภาพรวมสถานการณ์น้ำประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมา Nisit Recorder พบว่าแม่น้ำสายหลักทั่วประเทศมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ยกเว้นภาคเหนือมีแนวโน้มลดลง เนื่องจากความกดอากาศสูงหรืออากาศเย็นจากประเทศจีนกำลังจะแผ่ลงมายังประเทศไทย ส่วนระดับน้ำในแม่น้ำมีแนวโน้มสูงขึ้น และเสี่ยงล้นตลิ่งในบางพื้นที่ รวมถึงในหลายพื้นที่ก็มีความเสี่ยงน้ำหลากและดินถล่ม ส่งผลให้เกิดอุทกภัยใน สิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกปี โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ส่งผลกระทบให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินของผู้ที่อาศัย และทั้งที่มีปัญหานี้ตลอด แต่ทำไมยังมีเหตุการณ์แบบเดิมเกิดขึ้นทุกปี จากการวิเคราะห์ Nisit Recorder พบว่าสาเหตุของปัญหาน้ำท่วมนี้เกิดจากสาเหตุหลักสามข้อ ประการแรกปัจจัยธรรมชาติ ได้แก่ฝนตกปริมาณมาก น้ำทะเลหนุนสูง หรือน้ำเหนือไหลหลาก ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยที่ยากจะควบคุม ประการที่สอง ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ภูมิประเทศของกรุงเทพมหานครเป็นที่ราบลุ่ม มีลักษณะคล้ายแอ่งรับน้ำ การระบายน้ำจึงทำได้ยาก และปัจจัยสุดท้ายเกิดจากการกระทำของมนุษย์ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทวีความรุนแรงของสถานการณ์ให้แย่ลง ทั้งการทิ้งขยะจนอุดตันท่อระบายน้ำ การลุกล้ำเส้นทางน้ำธรรมชาติ และการจัดการระบบระบายน้ำที่ไม่ดีพอของภาครัฐเป็นต้นค่ะ แล้วเราจะป้องกันหรือแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร จากประสบการณ์ที่ผ่านมา หน่วยงานภาครัฐก็ได้ตระหนัก และมีการปรับปรุงเพื่อพัฒนาเตรียมความพร้อมรับมือต่อสถานการณ์อยู่เสมอ จะเห็นได้จากหลังเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในปี ห้าสี่ ได้มีการพิจารณาก่อตั้งสำนักงานทรัพยากรน้ำหรือ สทนช และกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช เพื่อรับมือต่อสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีการสร้างอุโมงค์ระบายน้ำขนาดใหญ่ เพื่อระบายน้ำท่วมในกรุงเทพโดยเฉพาะค่ะ อย่างไรก็ดี แนวทางเหล่านี้เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเท่านั้น ประเด็นสำคัญของการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมคือ รัฐบาลและหน่วยงานภาครัฐต้องให้ความใส่ใจอย่างจริงจังมากกว่านี้ ทั้งในเชิงมาตรการการจัดการ กฎหมาย และภาคปฏิบัติ เพราะหลายครั้งที่มีการออกข้อบังคับอย่างดี แต่ย่อหย่อนในการรักษากฎ ไม่ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์แต่อย่างใด เช่น กฎหมายควบคุมอาคารที่จะก่อสร้างหรือดัดแปลง ต้องมีระยะร่นห่างจากเขตแหล่งน้ำสาธารณะ หรือการเพิกเฉยต่อผลกระทบที่จะตามมาในอนาคต โดยให้ความสำคัญเฉพาะผลประโยชน์ตรงหน้า เช่น การก่อสร้างหรือถมที่ทับเส้นทางน้ำ ย่อมทำให้ฝนไร้ทางระบาย จนเกิดน้ำขังและท่วมในที่สุดค่ะ ดังนั้น หากรัฐบาลและหน่วยงานภาครัฐให้ความใส่ใจอย่างจริงจัง ประกอบกับประชาชนพลเมืองให้ความร่วมมือ ปัญหาน้ำท่วมและปัญหาอื่นๆ ก็จะสามารถแก้ไขได้อย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บรัฐบาล กอนช กรมชลประทาน และศูนย์ป้องกันวิกฤตน้ำ กรมทรัพยากรน้ำค่ะ
ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นน้ำท่วมกรุงเทพและการรับมือของหน่วยงานภาครัฐ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ พวกเราชาว Nisit Recorder ขอร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังประสบปัญหาอุทกภัย เราเชื่ออย่างยิ่งค่ะว่าทุกคนจะสามารถผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ค่ะ
อยากเห็น Nisit Recorder ไปสำรวจแนวไหน สืบหาสิ่งใด สามารถคอมเมนต์ได้ที่ช่องด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนชอบ ถูกใจ in love กับคอนเทนต์นี้ สามารถสนับสนุนรายการพอดแคสต์ของเราได้ที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง ชื่อบัญชี นายณัฐนนท์เจริญชัย และนายวรพัฒน์มนูญสำริด